ไปดูกันค่ะ การพูดคุยแบบตัวต่อตัวนี่เป็นการคุยแบบสดๆนะ แบบไร้ขีดจำกัด
Both sides.
ของทั้งอีลอน
That was a hard thing to do.
มัสก์แล้วก็โดนัลด์ ทรัมป์
Unification.
เริ่มต้นช้ากว่ากำหนดเดิมถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
It was impossible.
หลังจากผู้สนใจหลาย
Both sides hate him.
พันคนร้องเรียนบอ กว่าไม่สามารถ
You know, both sides.
เข้าไปฟังได้ซึ่งนี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่น่าอับอายสำหรับทั้งคู่
That was a hard thing to do. Unification.
โดยเฉพาะมัสก์เพราะว่าเขาเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยีแล้วก็เป็นเจ้าของ X ด้วย โดยเขาโพสต์แจ้งผ่านแพลตฟอร์มของตัวเองว่าดูเหมือนจะมีการโจมตีทางไซเบอร์ก่อกวนบริการของ X ขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขเพื่อที่จะหยุดมัน พร้อมกับยืนยันค่ะว่าก่อนหน้านี้ได้ทำการทดลองระบบเพื่อรองรับการเข้าชมของผู้ฟังพร้อมๆกันมากกว่า แปด ล้านคนแล้วด้วย ระหว่างการสัมภาษณ์ซึ่งออกสตาร์ทด้วยจำนวนผู้รับชมมากกว่าล้านคน ทรัมป์บอกว่าเขาจะกลับไปที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนีย สถานที่ที่เขาถูกลอบสังหารนะคะ ระหว่างการหาเสียง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เดโมแครตมีการเปลี่ยนตัวม้ากลางศึก เปลี่ยนเป็นกามาลาแฮร์ริสนะคะ ว่าทำเหมือนการรัฐประหารโจไบเดน ลองฟังในช่วงนี้ค่ะ
And say what you want. This was a coup.
Yeah.
This was a coup of a president of the United States. He didn't want to leave, and they said, we can do it the nice way or we can do it the hard way.
Yeah. No.
It was impossible.
แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะคะที่ทั้งคู่พูดคุย
Both sides, you know, both sides.
กัน ทรัมป์บอก มัสก์ว่า
That was a hard thing to do.
สหรัฐจะมีการเนรเทศผู้ลักลอบเข้าเมืองครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์
Unification.
ถ้าเขาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ
It was impossible. Both sides hate him.
ท รัมป์บอกว่าอยากจะสร้างระบบป้องกันภัยทาง
Both sides.
อากาศ หรือว่า Iron Dome
That was a hard thing to do. Unification.
เหมือนกับของอิสราเอลด้วยนะคะ เพื่อป้องกันประเทศจากภัยคุกคามต่างชาติ ฝั่งมัสก์เองก็ยืนยันสนับสนุนทรัมป์เต็มที่ บอกว่ามั่นใจแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ ถูกคาดหมายว่าจะช่วยประคับประคองแคมเปญหาเสียงของทรัมป์ที่ดูเหมือนว่าจะชะงักลงไปบ้างนะคะ นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศถอนตัวจากศึกเลือกตั้ง เนื่องจากว่าที่คู่แข่งอย่างรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสตอนนี้กำลังช่วงชิงพื้นที่และความสนใจของสื่อไปได้ค่อนข้างมากเลยค่ะสำหรับมัสก์เองก็เคยประกาศตัวว่าจะลงคะแนนให้กับเดโมแครตมาก่อน หันกลับมาเทคะแนนแล้วก็เงินทุนนะคะในการสนับสนับสนุนให้กับทรัมป์แทน นับตั้งแต่เกิดเหตุมือปืนวัย ยี่สิบ ปีพยายามลอบสังหารเขาเมื่อเดือนที่แล้ว ก่อนหน้านั้นมัสก์เคยประกาศสนับสนุนรอนเดซันติส อดีตคู่แข่งในพรรคเดียวกันของทรัมป์มาแล้วด้วย ทั้งนี้ค่ะ ทรัมป์ถูกแบนจาก Twitter ซึ่งก็เป็นชื่อเก่าของ X นับตั้งแต่กลุ่มผู้สนับสนุนของเขาก่อเหตุบุกอาคารรัฐสภาสหรัฐในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่ามัสก์ปลดแบนให้ทรัมป์หลังจากที่เขาเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็เปลี่ยนชื่อแพลตฟอร์มเป็น X ค่ะ